สวัสดีครับท่านผู้ชม กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินกับหอมไอดินการ์เด้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาปลูกถั่วฝักยาวนะครับ นี่เป็นเม็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวลำน้ำพองสองนะครับ ก็ทดลองปลูกดูที่ลพบุรีนะ สำหรับต้นนี้จะเป็นบวบนะครับหลุมละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับ ประมาณสองเม็ดนะครับเผื่อน้องตุยนะ อันนี้ผมจะมาปลูกถั่วฝักยาว บวบนี้ปลูกไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ครับ ก็เริ่มขึ้นแล้ว มาขุดหลุมกันนะครับ ประมาณหนึ่งหน้าจอบนะครับ เวลาปลูกก็ปลูกประมาณหลุมละสองเมล็ดนะครับรดน้ำสักหน่อยหนึ่งถ้าฝนไม่ตกนะครับ ฝนตกก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำ ครับ สองเมล็ดนะครับผม แล้วก็กบดินเนี่ยประมาณ สอง สองเท่า นะครับสองเท่าของเมล็ดถั่วนะครับ สองเท่าไม่ต้องกบหนามากนะครับ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็อย่าลืมหาไม้ปักนะครับ หาไม้ปักไว้ กันคนเหยียบนะครับ เวลาน้องโตขึ้นมานะครับ ในสวนก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ มาถอนหญ้า ช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกครับ เห็นไหมไว้สองเม็ดอันนี้จะเป็นบวบนะครับ รุ่นพี่ประมาณสองสัปดาห์นะครับ วันนี้เราก็มาปลูก ถั่วฝักยาวปลูกบวบเอาไว้กินครับปลอดสารกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน ก็ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวเลย เดี๋ยวต้องมาถอนหญ้าเขา ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ งามดีครับผม ก็จะมาเพิ่มเติมคือถั่ววันนี้ เป็นถั่วฝักยาวลำน้ำพองสองนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะ มีความสุขในการ ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกพืชผักทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก โชคดีมีความสุขครับทุกท่าน สวัสดีนะครับ